รือว่ามีตรงกลางขบวนนั้น เห็นโฟล์คลิฟต์ขับอยู่ระหว่างนั้น อีกสามนาทีออก ใช่ค่ะ เดี๋ยวรถทำไฮไลท์แป๊บ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชานชาลาที่หก อยู่กับ QSY ห้าสองศูนย์เจ็ด ทำขบวนพิเศษที่ สิบสาม กรุงเทพเชียงใหม่ค่ะ จะออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที สามสิบห้านาทีนะคะ อ่า รอส่งขบวนพิเศษที่ สิบสาม ด้วยกันค่ะ ตอนนี้ก็มีผู้คนถ่ายแป๊บนึงค่ะ มันติดเขาติดแล้วแหละ เนี่ยทุกคนตอนนี้คือแบบว่า คนเข้ามาถ่ายรูปในสถานีหัวลำโพงเยอะมากคืนสุดท้าย ที่มีการกล่าวล่ำลาของขบวนพิเศษ และยังมีคนขึ้นขบวนอีก ยังไม่ออกอะค่ะคุณเบิร์ตพอปรับโหมดกลางคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเปิดไฟข้างเดียว ช่างออกไปแล้ว ทุกคนดูทีมช่าง maintenance เนี่ยทีม maintenance ของการรถไฟออกไปแล้วพี่โรสครับ สถานีรถไฟกรุงเทพ หาเร่ร่อน ก็ตอนนี้พี่ไม่เห็นนะคะ ใน ในสถานีกรุงเทพ พี่ไม่เห็นนะ ยังไม่ออกค่ะ ยังไม่ให้สัญญาณ ที่จอดอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นขบวนที่ ยี่สิบห้า อีสานมันคา จะออกจากสถานีกรุงเทพสองทุ่มค่ะ คืนนี้ก็สุดท้ายเหมือนกันนะคะ last one นะคะ ค่ำคืนสุดท้ายที่หัวลำโพง ยังไม่ออกค่ะ รอพี่เขานิดนึงนะคะ มุมนี้กำลังสวย เสียงทีม maintenance ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ อีกหนึ่งนาทีสิคะ ถ้างั้นน่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ถ้ามีโอกาสพี่ไปค่ะ
ท่านที่เดินทางและท่านที่จาก